เพื่อนผมมาแล้ว เพื่อนผมมาแล้ว ไงลูก ไง ไหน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  อืม มามามา แก๊งนี้ผมก็ นี่ ห้วยตึงเฒ่านะฮะจะมีหลักกิโลใหญ่ ไว้ให้มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน เนาะ แป๊บหนึ่ง ก็ จะมีขนมติดไม้ติดมือมา ให้น้องๆเขา ใจเย็น โอ้ยวันนี้เอามาน้อยอ่ะอ่ะลูก ไม่แย่งกันนะ หมดแล้ว อดเลย อดเลยอ่ะ แบ่งกันสิแบ่งกัน หมดแล้วลูก จะมี นะครับ เป็น หอชมวิว ใครอยากจะดูวิวสูงก็ ไต่บันไดขึ้นไปนะครับ อันนี้แดดก็เริ่มจะ มาละ ไหน ตัวเล็ก ไม่เล็กแล้วสิ บอกแล้วหมาที่นี่น่ารักหมด ดัง ไปแล้ว ข้างหน้ามามา มาฝากใหม่ อ่ะ ไปครับ ถึงเวลาเดินทางต่อ ไป ก็ เอ้ขึ้นเนินเล็กน้อย ตอนนี้ผมก็จะวนครบหนึ่งรอบ แล้วก็ จะลงไปแล้ว จริงก็จะมีจุดเที่ยวอีกหนึ่งจุดนะฮะ จากแยก ฟาง อีคอง ตอนนี้ก็ ถนน ลาดยาง เข้าไป ข้างใน ก็ประมาณสักประมาณกิโลหนึ่งได้เนาะ ก็สามารถที่จะไปได้ถึง บ้านขุนช้างเคี่ยน เอ้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ผมก็จะวนออกละ เดี๋ยวแปดโมงเจ้าหน้าที่ก็ เตรียมตัวนั่งรอเก็บบัตร เข้าชมเออค่าบำรุงสถานที่ ครับ เริ่มมาละ มีร้านค้ามี สหกรณ์นะฮะ ก็จะเป็นซุ้มนะครับ สำหรับเก็บบัตรทางเข้า ก็ขาลงก็จะ นี่ก็สบายหน่อย แปดโมงนี่ถือว่า สิบสี่องศาก็เย็นอยู่นะครับ ในในดอย จะสลับ กล้องให้